ต้องออกแข้งนะครับโอ
โอ้โหศอกครั้บลูกนี้ครับ
ย
ศอกทัดมาลาครับ
ไปเลยครับ
ดูทรงแล้วไม่น่าครบยกครับคุณเชื้อชายครับคู่นี้
ถูกคู่เลยครับแบบนี้ครับน้องเปรม โอ้ยโดนหมัดแล้วครับทางด้านของดาวพระศุกร์อย่าอยู่กับเชือกครับ
โอ้โหคนละหมัดครับโดนไปเต็มหน้าผากครับดาวพระศุกร์งัดอัปเปอร์คัตอีก
โอ้ยมา4
โอ้ย
5 โอ้
ไปโอ้โห
ย
ลำตัวครับ
ดูสิครับ โอ้โหชักเลยครับ เอาครับจุกแล้วครับดาวพระศุกร์ค่อยๆประคองตัวขึ้นมา ไหวไหมยังไงก็นับถึง8ครับโอ้โหดูครับ
เมื่อสักครู่โดนหมัดตัดลำตัวแล้วก็โดนนับเข้าไปนะครับนั่นนะครับโอ้โหหมัดซ้ายครับโอ้โห แม่กระนำหมัดเข้าใส่ครับทางเข่าโอ้โหเจอเข่าไปที่เดิมครั้บคราวนี้เป็นเข่าครับ
โอ ไปเลยครับ โอ้ โห รอดไม่รอดครับครับติดตามครับ ทุกเพศทุกวัยหน้าจอช่อง8ขณะนี้ครับ
โอ้โห
เวลาดีแล้วพระศุกร์ไม่เตะเลยครับ โอ้โห ต้องออกแข้งนะครับโอ
แม่ โอ้โหศอกค้รับลูกนี้ครับ
ย
ศอกทัดมาลาครับ
ไปเลยครับ ดูแล้ว โอ้โหระบมไปทั้งร่างแล้วครับไหวหรือเปล่าครับ ไม่น่าจะรอดแล้วมั้งครับดูแล้วโอ้เจ็บไปหมดแล้วครับจบแล้วครับจบเลยครับ
เรียบร้อยครับ
พิสูจน์วัดกันไปเลยครับ แล้วดูการออกอาวุธนะครับร่างกายแกนี่มั่นใจมากครับ ไฮเม่ดูครับกล้าชนกล้าแลกกล้าปะทะครับ ทีต่อทีนี่เห็นชัดเจนครับ ศอกงัดทัดเข้าไปครับ เต็มหน้าผากเลยครับดูครับมุมหลังครับปังโอ้ยเบ้าตาด้วยครับคุณมรุตครับ
โอ้โหเต็มๆครับอย่างนี้ก็หงายหลังตึงสิครับ ดูครับศอกทัดมาลาครับโฮเซ่คาริโด แม่ ก็อย่างว่าครับก็พยายามเต็มที่เลยครับดาวพระศุกร์สิทธิ์มนชัยครับ
ทีต่อทีนี่เห็นชัดเจนครับ ศอกงัดทัดเข้าไปครับ เต็มหน้าผากเลยครับดูครับมุมหลังครับปังโอ้ยเบ้าตาด้วยครับคุณมรุต